ข่าวดีคือใครที่เข้ามาฟังวันนี้คุณโชคดีมากๆเรามีการเปิดเมืองครับวันนี้ใครก็ตามแต่นะครับอยากจะเข้ามาสร้างรายได้ในเมืองนี้ครับคุณมีเงินแค่70 บาทเนี่ยคุณสามารถเข้ามาเป็นพลเมืองนี้ได้เลยแล้วมาสร้างงานสร้างเงินกับที่นี่ได้เลยใครว่าดีกว่า8ครับคุณไม่ต้องมีเงิน 30,000 คุณไม่ต้องมีเงิน 50,000 นะฮะคุณไม่ต้องมีเงินเป็นพันคุณมีเงินแค่70 บาทเนี่ยคุณสามารถเข้ามาเป็นพลเมืองนี้ได้เนี่ยใครว่าดีกด77แล้วคุณมาสร้างงานสร้างอาชีพเอาครับตอนนี้ครับเขามีการเปิดเมืองนะครับแล้วเขามีการเปิดโอกาสให้กับทุกคนเลยนะฮะ เราไม่รู้หรอกว่าทุกคนเนี่ยนะฮะจะสามารถนะฮะจะทำได้หรือไม่ได้แต่ว่าเราจะเปิดโอกาสให้ทุกคนเลยครับเข้ามาลองเรียนรู้โอกาสทางธุรกิจดูก่อนครับถ้าคุณอยากจะเข้ามาสร้างรายได้กับโครงการเมืองปันสุขนะฮะคุณสามารถสมัครฟรี คุณสมัครเข้ามาฟรีนะครับแล้วคุณก็รับซิมการ์ดนะครับรับซิมการ์ดนะฮะเนี่ยรับซิมการ์ดเนี่ยนะฮะ ซิมปันสุขเนี่ยฟรี1ซิมเอาไปนะรับซิมการ์ดฟรีนะครับนะฮะแต่ว่าคุณจ่ายแค่ค่าส่งซิม แล้วคุณได้อะไรครับนะฮะคุณจะได้เข้ามาเนี่ยฮะซิมที่คุณได้ไปนะครับจะเป็นนะฮะเป็นรหัสนะครับหรือเป็น password นะครับเพื่อจะ login เข้าระบบเมืองปันสุขว่าเราเขาจะสร้างรายได้กันยังไงซิมนี้มีอายุ30วันครับใน30วันเนี่ยนะฮะใน30วันนะครับคุณเข้ามาลองดูก่อนว่า โอกาสทางธุรกิจเนี่ยมันน่าสนใจไหม ถ้าน่าสนใจนะฮะเราก็ไปต่อแต่ถ้าไม่น่าสนใจคุณก็ไม่ได้เสียอะไรเพิ่มใครว่าดีกว่าแบบไม่มีความเสี่ยงใดๆเลยใครว่าดีกว่าแปดหน่อยนะครับคุณจะได้ซิมไป1ซิมฟรีนะครับคุณจะได้เข้ามาใช้ลองทดลองใช้ระบบเรียนรู้ฟรีในเมืองนี้มีอะไรครับเราจะมีระบบในการสอนงานครับในการสอนงานไม่ว่าจะเป็นการตลาดออนไลน์บางคนบอกว่าอยากจะทำธุรกิจนะไม่มีความรู้เรื่องออนไลน์จะทำได้ไหมนะฮะถ้าจ่ายเงินก่อนแล้วเดี๋ยวฉันทำไม่ได้ฉันจะขาดทุนท่านตัดกังข้อกังวลไปเลยครับวันนี้ครับนะสมัครเข้ามารับซิมฟรีไป1ซิมเป็น freedom ก่อนนะครับแล้วเข้ามาลองดูนะฮะจะสร้างรายได้ได้ยังไงมีห้องให้เรียนรู้นะครับไม่ว่าจะเป็นการตลาดบน Facebook การตลาดบน LINE การตลาดบน TikTok นะฮะการสร้างเพจการยิง ad โฆษณานะการสร้างเพจการยิง ad โฆษณานะครับหรือว่าจะเป็นเรื่องของการทำรูปการทำคลิปวิดีโอแล้วก็การสร้างรายได้บนแพลตฟอร์มเพื่อนๆครับเคยเห็นคนอื่นที่เขายิง ad กันไหมฮะนะกะ89 บาทเรียนออนไลน์ใครเคยเห็นช่วยกด88ให้หน่อยฮะ89 บาทนะสมัครเรียนออนไลน์นะเรียนแต่งรูปเรียนยิง ad ฮะ89 บาทใครเคยเห็นยิง ad บ้างครับวันนี้นะครับหลักการคล้ายแบบเดียวกันครับวันนี้คุณยังไม่ต้องอะไรครับคุณเองสมัครเข้ามาครับนะฮะ69 บาท55 สตางค์รับซิมฟรีแล้วเข้ามาเรียนฟรีตลอดชีพเลยใครว่าดีกด8ให้หน่อยฮะ นะแล้วจะบอกว่าเดี๋ยวเราจะเอาตรงนี้แหละเราจะเริ่มต้นแบบนี้ฮะแล้วเราจะมาสร้างรายได้กันได้ยังไงวันนี้คุณสมัครเข้ามานะสมัครเข้ามานะคุณสมัครเข้ามาฟรีเนี่ยคุณได้ซิมไป1ซิมนะซิมที่คุณได้ไปครับคุณจะสามารถเข้ามาดูระบบนะคุณจะสามารถเข้ามาดูระบบในเมืองปันสุขได้ว่าเมืองปันสุขมันคืออะไรด้วยหมายเลขซิมที่คุณเอาไปครับคุณสามารถล็อกอินเข้าไปในระบบเลยนะฮะในระบบเลยว่าอ๋อแพลตฟอร์มเมืองปันสุขเนี่ยนะฮะแพลตฟอร์มเมืองปันสุขเนี่ยนะครับก็คือมันถอนเงินยังไงมันเติมเงินยังไงมันย้ายค่ายยังไงนะฮะมันขยายสาขาได้ยังไงคุณจะได้ไปเห็นเลยว่าอ๋อร้านค้าเนี่ยปันสุขช็อปเนี่ยที่เขาพูดให้ฟังเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับการจะเอาสินค้าเข้ามาขายเป็นยังไงคุณจะได้เว็บไซต์ขยายธุรกิจฟรีนะ sales page นั่นแหละฮะที่ปกติแล้วเนี่ยคนขายออนไลน์เนี่ยเขาจะต้องไปนั่งทำกันเองเนี่ยฮะ 3,900 4,900 คุณไม่ต้องเสียนะฮะคุณจะได้เข้าระบบนะฮะเรียนรู้ธุรกิจนะครับที่เขารวบรวมความรู้ต่างๆเนี่ยนะครับไว้ในนะฮะซิมปันสุขมาสเตอร์คลาสเนี่ยฟรีคุณจะเรียนย้อนหลังกี่ทีก็ได้นะครับและคุณจะเข้าไปเรียนนะครับช่องทางการเรียนรู้ต่างๆเราจะมีโรงเรียนนะครับเมืองปันสุขนะฮะให้ทุกคนเข้าไปเรียนเนี่ยตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เลยทุกๆวันเวลาบ่าย 2เรียนรู้แบบนี้ฟรีนะครับเรียนรู้แบบนี้ฟรีเรียนรู้ว่าธุรกิจนี้มันเป็นยังไงนะครับถ้าคุณเรียนรู้แล้วคุณคิดว่าเฮ้ยมันไปได้ฉันเข้าใจเรียนรู้ให้เข้าใจก่อนแล้วเราค่อยสมัคร แบบนี้ใครว่าดีกว่า8ครับยังไม่ต้องเสียเงินก่อนเข้ามาเรียนก่อน ถ้าเราทำได้เราไปต่อเราทำไม่ได้นะครับเราก็ไม่ต้องทำไม่มีความเสี่ยงใดๆเลยใครว่าดีกว่า8ครับใครว่าดีช่วยกด888หน่อยครับคุณไม่มีความเสี่ยงอะไรเลยครับนะคุณไม่ต้องเอาไปลงทุน 5,000 คุณไม่ต้องไปลงทุนแสนครับ70 บาทซื้อความรู้เนี่ยใครว่ามันคุ้มมากใครว่าคุ้มช่วยกด8ให้หน่อยครับมีครูเก่งๆมีโค้ชเก่งๆเนี่ยพร้อมจะมาสอนคุณเนี่ยสอนคุณเนี่ยวิธีการทำการตลาดออนไลน์เนี่ย70 บาทเนี่ยกับการสร้างธุรกิจหลักแสนเนี่ยนะให้โอกาสตัวเองได้ไหมครับ ถ้าให้โอกาสตัวเองได้ช่วยกด7เข้ามาหน่อยสำหรับคนที่เข้ามาฟังวันนี้นะครับเดี๋ยวจบปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าคุณเข้ามาเนี่ยนะฮะคุณจะสร้างรายได้ได้ยังไงบ้างโอเคนะฮะหนึ่งวันนี้ครับเพื่อนๆครับวิธีการสมัครไม่ยากนะครับจะมีเพื่อนนะฮะเขาเนี่ยส่งลิงก์นะส่งลิงก์ให้กับคุณนะเป็นลิงก์เนี่ยนะเป็นลิงก์เนี่ยคุณก็ไป จิ้มที่ลิงก์เลยที่เขาส่งให้พอเขาส่งให้ปุ๊บเนี่ยนะครับก็คือมันก็คือพอไปจิ้มที่ลิงก์เนี่ยมันก็จะเป็นชื่อของเพื่อนนะฮะที่มันขึ้นมาคุณก็แค่นะฮะจิ้มเข้าไปแบบนี้ฮะจิ้มเข้าไปแล้วกดยอมรับแล้วก็เข้าไปสมัครเนี่ยพอไปสมัครเสร็จปุ๊บเนี่ยนะฮะพอเราสมัครจบใส่ชื่อใส่บัญชีธนาคารนะครับแล้วก็กรอกที่อยู่จัดส่งซิมเขาก็จะมีแพ็กเกจให้เราเลือกจิ้มตรงนี้เลยครับ สัญญา0 บาทจิ้มไปเลยสมัครเข้ามาเนี่ยจิ้มไปตรงนี้เลยครับศูนย์สัญญา0 บาทเนี่ยฮะ นะ0 บาทก็คือรับซิมฟรีแต่ว่ามันจะมีค่าส่งซิมเนี่ย69 บาท 55 สตางค์ซิมเนี่ยคือค่าส่งเนี่ยมัน65 บาทครับแต่มันมี VAT นะมี VAT อีก 7% มันก็เลยเป็น69 บาท 55 สตางค์แล้วหลังจากนั้นเนี่ยคุณจิ้มเลือกเสร็จคุณก็เข้าไปเลือกเบอร์เลยคุณชอบเบอร์แบบไหนก็ได้หลังจากนั้นก็คือกดยืนยันยอมรับแล้วก็จะได้ QR code มาก็ไปสแกนจ่ายรายละเอียดวิธีการสมัครเนี่ยไม่ยากครับเดี๋ยวเนี่ยหลังจากจบเนี่ยท่านสามารถขอลิงก์ได้เลยแล้วตัวท่านเองเนี่ยสมัครเข้ามาเนี่ยพอท่านสมัครเสร็จปุ๊บเนี่ยท่านก็จะได้ลิงก์แบบนี้เอาไว้ขยายธุรกิจได้ด้วยใครว่าดีกด8ไม่ได้มีความเสี่ยงอะไรเลยนะครับง่ายๆแค่นี้สมัครเข้ามาเป็น Freedom ก่อนครับ พอสมัครเข้ามาเป็น Freedom เสร็จปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวเข้ามาเรียนรู้ครับนะฮะเดี๋ยวเข้ามาเรียนรู้ว่าในเมืองปันสุขท่านจะสร้างเงินจากอะไรได้บ้างท่านจะมาสร้างเงินนะครับจากแพลตฟอร์มนะฮะ แพลตฟอร์มโทรคมนาคมไหมท่านจะมาสร้างเงินนะครับกับการขายของออนไลน์ไหมเดี๋ยวเข้ามาเรียนรู้ครับเราจะมีการสอนให้ขอให้ท่านเนี่ยเข้ามาเรียนรู้ก่อนเพื่อนๆเห็นด้วยไหมนะคนใหม่ครับวันนี้เนี่ยไม่ว่าจะทำธุรกิจอะไรครับไม่มีเจ้าของธุรกิจคนไหนประสบความสำเร็จจากการไม่เรียนรู้ธุรกิจของตัวเองใครเห็นด้วยช่วยกด 99 เข้ามาหน่อย วันนี้ครับนะฮะคุณไม่ต้องเสียเงินนะฮะเป็นพันเป็นหมื่นไปเรียนนะฮะวันนี้คุณจ่ายแค่ค่าซิมนะฮะเข้าไปนะฮะแล้วคุณ70 บาทเนี่ยแล้วคุณเข้ามาเรียนรู้แบบนี้ฟรีใครว่าดีกด 99 ให้หน่อยมันง่ายๆแค่นี้ มันเป็นโอกาสสำหรับทุกคนครับตอนนี้เศรษฐกิจไม่ดีโควิด -19 บางคนตกงานนะครับนะชวนเขาเนี่ยนะฮะชวนเขาบอกว่าไปลงทุนแบบเนี้ยมันอย่างนั้นก็เสี่ยงอย่างเงี้ยแค่ชวนคนเนี่ยเข้ามารับโอกาสทางธุรกิจดีไหมนะถ้าดีไปต่อนะฮะโอเคสมัครเข้ามานะครับเปิดสิทธิ์ dealer เข้ามาก่อนนะครับสิ่งที่ท่านจะต้องทำนะฮะสิ่งที่ท่านต้องทำนะ1นะ1นะสมัครเข้ามาครับเป็น Freedom ก่อนเลย สมัครเข้ามาเป็น Freedom ก่อนครับรับซิมการ์ดไปฟรี1ซิมนะครับได้สิทธิ์เนี่ยเข้าไปศึกษาระบบครับนะจ่ายเงินแค่ค่าส่งซิมเนี่ย69 บาท 55 สตางค์ แล้วหลังจากนั้นครับท่านเองเข้าระบบมาเรียนรู้ครับ step 2เรียนรู้การเปิดเบอร์เรียนรู้การเติมเงินครับนะฮะเรียนรู้การเปิดเบอร์เรียนรู้การเติมเงินครับเรียนรู้การทำงานของทีมเรียนรู้ในโรงเรียนซิมปันสุขครับเรียนรู้เนี่ยห้องเปิดโอกาสทางธุรกิจเนี่ยเพื่อท่านรู้แล้วเนี่ยท่านจะได้สามารถนะครับนะสามารถสร้างโอกาสทางธุรกิจได้แล้ว step 3ครับเมื่อท่านมั่นใจแล้ว ท่านสมัครเข้ามาเนี่ยท่านมีระยะเวลา30วันครับนะในการศึกษาข้อมูลซิมท่านเนี่ยมีอายุ30วันครับถ้าท่านศึกษาเนี่ย3วันท่านรู้เรื่องท่านอัปเกรดเลย นะถ้าท่านศึกษาวันเดียวท่านรู้เรื่องท่านอัปเกรดได้ท่านก็อัปเกรดไปเลยนะ อัปเกรดมาเป็น Basic Dealer อัปเกรดเข้าสู่ธุรกิจแบบเต็มรูปแบบ นะอัปเกรดเป็น Basic Dealer ครับ